สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสู้ขู่สู่คน สู้หมองสู้บอล
แข็ง
<laughs>
เที่ยวหมาก
ว้าที่โท
เที่ยวหมากแค่แก่คน
สบายดีงามบ๊ายบายพี่น้อง
กินไหม
สบายดี
กินไม้กินดอกลำแข็งๆกิน
เรากินง่าย ก็ว่าเขาแข็ง
แนวมักของผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ย
เขาไม่ยังกิน
เออ
<laughs> บัดอัน ยำนางเข้มบัดโอ้ยเจ็บแขวบ่
อืม
อืม
กินบ่ได้วะ
อืม
ถ้าเขาไม่แข็งก็กินได้
แกงคูนพี่น้องเพิ่นเคี้ยวหมาก
อืม
แนวมักของผู้เฒ่า
มา มันอยากเที่ยวมันได้ตื่นมาแล้วอยาก
เจ๊อะไรป่ะ
ก็แม่นนั่นแหละ
เที่ยวลูก
เคยเนาะปะ
อืมเคยเลย
ทำหม
ลูกหลานเขามาเขาหาย
มากินข้าวเที่ยวมา
อืม
กินเขาชะอ่อน
อ่ะ
อืม
ดอนแดงห้าได้ห้าป้า
<laughs>
ไอ้นั่นแน่เขาในเมืองเขาสิเที่ยวบ่
เออ <laughs>
โอ้ยเที่ยวคือกันนั่นแหละว่า เขาผู้มักก็เที่ยวว่ะ
ว่าเที่ยวอยู่
แก้นแข็งบ่แข็งก็กิน
คำหมากคำคู
อืม
หักมันมันก็บ่ได้แข็งปานใดแล้วบัดบัดเฮาย่ำนะบ่
บ่แล้วเฮาพันมันนุ่มเด้
มันก็พลอยกรอบแกรบกรอบแกรบเนาะ
เฮากับมันนุ่มเฮา
อืม
เฮาพันนุ่มๆ
กับใส่สิเสียดบ่แม่นสิใส่แต่แกงคูน
หมากแน่ที่เสียดแน่
อืม
เอ
แกงคูนใช่ละเล็กละ
อ
กินหลายอันหลายอย่างหยังวะ
หน่อย ก็ยาโกโก้แล้วก็สีแขว
หลายแนวเนาะ
เออ
<laughs>
สีไป
อืม
ไรอะไร
ยาสีเขียวก็มี
หลายอันหลายแนว
เปลือง อย่ามามาเลยค่ะ
เด้อ ปูน
ลางคน
ของมัก
สี
เขาเจ้า
ผู้เฒ่า
เสียดหมาก
ผัดเคี่ยวแต่แกงคูนเนาะ
แล้วก็ผู้
อืม
อืม
ปูน คันมีเปลือกหาดก็ใส่เปลือกหาดมีเปลือกมะนาวใส่เปลือกมะนาว
เออหลาน
มียาเมานำอีก
เชื่อมันเอามา
ยาเมาอีกใส่กับสีแล้ว
ครบถั่วแม่ดอน
อืม
เดี๋ยว
คันมันลงมาแล้วบ่จักมากสิเสียด
<laughs>
โอ้
เปลือกเมือก
อืม
เที่ยว
แม่น
เปลือกคำอ่าว
อืมบริษัทเนาะ
อืม
นั่นแล้ว เพื่อเฮาห้อยพันเขาพันเขาเฮาเมื่อยถาก
อืม
อืม
เดี๋ยวจะบอกอะไรว่า
ได้ถากออกอีกบ่อันนั้นมันบ่แม่นแก่น
ถาก
เออ
มันก็ได้
หมอกมันนะ
หมอกมันน่ะ
มันนอกมัน
เอ
มันเปียกเนาะป้า
อ
เออ
พ่อนก็ไปหาให้ป้า
บ่ไปได้อะไรกัน
เขาว่าพญามาร
เมื่อไรให้เจ้าถอกออกเถอะ
พู้นเฒ่าแม่มาแล้วพี่น้องบ่
หมากคูณเนาะ
เฒ่าแม่มาแล้ววะพ่อ
ยากับพญามารคือกัน
เออพญามารเบิดของแนวนี้นะ
อืม
อยากได้
คันคันเว้าได้เนาะ
พญามารเบียด
มันหักอดบ่ได้ สิว่า
แนวมัก
แนวมากแนวมันมันได้ตีปากตีคอนะ
ตื่นมาผันห้อยห้อยอยากเที่ยว
จะจะว่า
ก็แม่นแหละ
ว่าเขา
อืม
ว่าชื่อเจ้าให้เชื่อหมาคนนี้เขา
เว้าเลยสิโอน
คือการแล้วเขา
อืม
คันเอาป้า
บอกว่าชื่อเจ้าเชื่อยังหมามันนะ
มานบ่แม่
เชื่อแล้วยังหมา
บักมอนบักแล้วเขาถากมาให้สำนี
อืม
ยา
ได้ปลาสามตัว
เนี่ยบักดอน
แม่ดอนเด้
แม่บักดอนแม่ว่า
ตัวใหญ่บ่ละสาว
แม่ดอนมาแล้ว
ตัวใหญ่ดิ
ตัวใหญ่ตัวน้อย
ฮะ
ให้เบิ้งอันเจ้า
บ่ใหญ่ดอกปลาสามตัวปะอันนี้
แม่ดอนมาแล้ว
ได้แน่แต่เช้าพู
เบิ่ง
เออ
บ่มานเพิ่นว่า
ใช้มะแดงกับเปื่อย
บ่ได้เฮ็ดนำ
เฮ็ด
เออเฮ็ดหน่อยหนึง ผมทำดอกเฮ็ดไข่กับ
อืมได้ปลาสามตัวน้ำก็ยังกินบ่เบิดซ้ำ
อืม
เฮ้ย
แม่ดอน
คุยว่าแต่อยากไป
ฮะ
เออ
ไม่ดอนบ่ทันมาเพิ่นว่าจะค้างต่อแรง
บ่มานเพิ่นว่า
วัด
พอแล้ว
ทางรอบค่ำ
เมื่อยวะบ่หาเกือบเป็ดเกือบไก่เลยบ่
ห้วยคนติดเนาะ
หึ
นะมันติดนะ
เออ
ย้อนเวลาคนจะฆ่าเขาโทรมาหาตาเอียง
ป้ากินก็ยังบ่ทันอยากพอนะ
เอามาต้มให้หมูบ่ป้าบ่อนเช้านี่นะ
แม่นผู้ก็ได้
เออมาให้หมู
นะ
มาแล้วมาซอยต้มบ่
ผู้ก็เต็มท้องอยู่
ซอยมาแต่พูนมาก็ต้มโลด
ผู้ก็บุ้ยผู้เที่ยว
อืมเบิ่งมาเบิ่งเครื่องเคี่ยวเพิ่นพี่น้องเอ้ยทางนี้
เบิ่งโลด
เบิ่งเบิ่งเบิ่งมาเบิ่งคักๆก่อน
นี่ไม่ใช่เอาโลด
จักหมาก็จักปู
อืม อืม
อืม
อืมใช่เอา
เฮ้ยแบ่งพูดกันบ่นี่นะ
บ่เออปั่นแล้วให้ป้าแน่
อืมป้า
<laughs>
ป้านี่แน่
อืม
ป้าเป็นผู้ใหญ่
ดีพี่น้องนี่
จนบ่มีจังพันนะอืม
ของผักเพิ่นนี่ ผัก
พัน
อืม
พันแล้วแล้วก็
ไปออกทีวีนะ
ปั่นกันพี่น้องนี่
อืม
อืมหาหมาก
แก่นคูน
พี่น้องเอ้ย
หาหมากแดงๆมาให้ข้าเจ้า
นี่นี่นี่
จะแม่นมากหมากมากผู้
เด้ อ
นี่เอ
ใด
อ
อืม
เที่ยวเพิ่น
ยำมันก็บ่ได้แข็งเนาะเฮาเพราะว่าเฮาค่อยยำเด้
คือเว้าเลย
อืม
เออ
เออ
บ่ได้ฟ้าวกลอก
กระบอก
ติด
ก๊อกแก๊กกลอก
กระบอก
ตั้งแต่ยัง
ก๊อกแก๊ก
แพงก็ได้
น้อยยังสาวผุ่นติดหมากนั่น
เด้ อืม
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 ไปบุญไปท่านกับห้อยจีบอันแล้วเฮาเถื่อละคำ
อันนี้ผู้พี่น้องนี่ผู้เบิ่ง
เออผู้
ของหมากแค่
ป้านี่ก็เอามาให้ที่เท่มีข้างอยู่
โอ้
แล้วก็เคี่ยวบ่
เออ
อืม
ไหว
พวกผู้เพิ่นหลาย
ดูแน่
อืม อืม
อ
บ่มีผู้เชื่อื
มนี่พี่น้องนี่
หมากอันนี้นะหมากสมุดใช่
อันนี้มากเนาะ
อืมหมากเที่ยว
แต่เก่าผากไปให้แม่เฒ่าเจ้าแต่แม่เฒ่าเจ้า
หมากเที่ยว
อืม
ยัง นี่เด้นี่สิเฉียดกระแดงได้นี่
เออ โอ้ย
อันนี้สีเสียดเนาะ
อืม อืม
มีรถแนว
เคี่ยว
อืม
ข้าวน้อยหนึ่งกระแดงแป้ง
อันสีเสียดพี่น้อง
จังว่ามันหยาม
อืม
อืม
หมากก็มีผู้ก็มีเห็นเที่ยวบ่ได้อันนี้
อืม นี่เด้หมากกระได
เจ้าบริเคี่ยวบ่ปะ
ค่ะ
ใบเที่ยวเรา
บ่
เพิ่นเจ็บแขวแล้ว
เออโอ้
แถวเรามีหยำ
อืม
เอ๊ะมากพี่น้องเนี่ย
บางทีก็เที่ยวอย่างเงี้ย
อืม อืม
โอ้ยอันนี้มันแสบมันหอม
<laughs>
<laughs>
โอ้ยเนาะ
เจ้าเจ้าคือยาได้ใช่ปะ
ยาได้มันหยำบ่ได้
ยำบ่ได้แล้ว
ยายาย้อนเจ็บแขว
อืมคันชูผัดสิได้
พ่อพ่อป้าเอ้ยเมื่อย
ขับหมากเจ้าบ่ชะทอน
อืม
เออเอาแน่
อืม อืม
เกี่ยวไปนำเพิ่นว่า
อืมแล้วคันมีหมากมือคอย
ว่าหมากก็มี
อืม
ก็บ่ใช่ร้ายกัน
เดียว
แม่เจ้าจงฮุบไปถึง
พูน
หมากก็ท่วมใหญ่
อืม
อืม
ไปหมู่ข่อย
นี่ละเอาซ้ำนี่ละ
เมื่อเลย
ไอ้แดงมาเลี้ยงงัวไปจัก
เมื่อเลยงัวไปซื้อหัวอาหารกับอัน
อืม
เออ
อืม
อยู่หน้า
อยู่นะ
เออ
แล้วก็มีนวดชี้อีก
รู้สึก
ให้เบิ่งว่า
นี่ก็เนี่ย
พี่น้องเอ้ย
นี่เบิ่งซองมือขันหมากเพิ่นพี่น้องขอ
อืมเอาเบิ้ง
นี่ครับหนึ่งก็ได้
อนุญาตบัตรคำ
อืมเบิ้งโลด
โอ้
กับประกับยังป่ะนี่
กับยากับปูนนี่ก็จะ
กับหมักปูน
ปอกปูน
นวดอันนี้จะกับยา
อืมกับยา
เด้พี่น้องนี่
โอ้โห
เขียวเขียวเพิ่น
นี่ปูนยาอัน
ตาย
นี่อันนี้ปอกปูน
อืม อืม
เด้พี่น้องนี่
เขาเห็นแหละเขาเคยเห็นเนาะ
อืม อืมเบิ้งวะ
นี่สีเสียดนี่สีเสียดเพิ่นไม่ยังก็ป่าเนี่ยไม่ชนะครับบ่มีด
มีขี้งาบอืม
เออ มีที่งานมีที่เสีย
มีดชินาค
มีขี้เสีย
แนวหนีบสีเสียดพี่น้องนี่
เครื่องครบ
อันนี้ให้เบิ่งดูปะเห็นได้ไงอันนี้นะ
ป้าไอ้นี่เขาหมด
เบิ่งมา
<laughs>
ก็ชนะ
ป้าก็มียังบ่ฉลาด
แนวหนีบสีเสียดเพิ่นพี่น้องนี่
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเนี่ย
นี่
ข้าเดียวปุ๊บปุ๊บแล้ว
เอ
อืม
อเอออันนี้
อืมอืม
เอ
เคี่ยวแดง
เนาะ
เขาเข่าไงจ้ะ
อืม
อืม
อืมกวด
เขา
แนวเขาเจ้าอันยามจูงเคยก็เอานี่แล้วว่าเนาะป้าเนาะ
อืม อืมอืม
เออ
อ่า
เอานี่แหละ
เป็นประเพณีเนาะป้าเนาะอันเนี้ยเอาจูงเคยนะอันเนี้ยอื่นก็บ่ได้เด้เนาะ
อืม
บ่แล้ว
ประเพณี
อืม
อืม
กับเข็มกับ
โอ้ยว่าค่ะ
กับใช้แอล
<laughs>
อันนี้ก็กับ
ค่ะคุณ
ปอก
ปูน
เพราะแบบว่า
ปูนบ่ได้ใช้ยาสูบบ่
ใช้ยา
เออกระปุกยาสูบอันนี้
ใช้ยาเคี่ยว
อันนี้นะนวดชี้
นี่กระปุกยาสูบพี่น้อง
ชี้ซบ
เอาสีซบ
เรื่อง
อันนี้
อืม
ยามันเปื้อนกับ
ยาสูบพี่น้อง
อืม
ท่า
อืม
ไอ้แบบว่าเฮานวดสีนี่ยันยันมันเปื้อนบ่เลยนะได
อืม อย่ามาเปื้อน
ก็แน่นแล้วเปื้อน
อืม อย่ามาเปื้อนอืม
<laughs> เพราะนั้นเพราะนั้นยังอันน้ำหมากยัง
หมากเคยงาหมากเคย
เหนื่อยใช่หรอ
เออโอ้
เพราะนั้นยังเฮ้ยเนาะเนี่ยปุกของประวานเนาะอันนี้เนาะ
เออ
อย่ามัน
นวดพี่น้อง
อืม
เหือย
นวดนี่เอา
หงป้าเนี่ยหงเอามาให้คอยเที่ยวชื่อๆ
เออ เอามะพร้าวด้วยเนาะเห็ดเนาะ
เฮ็ดก็บ่เป็นเออมะพร้าวกับเผง
ข้าวเข่งใช่
โอ้ผสม
อืม
อืม
มันจังบ่อันนี้
อ่าที่โทพี่น้องเอ้ย
ความชนะข่าวออกมันก็ใช่แน่หรอก
ครบเครื่องโอ้ยปอกปูนป้าอันนี้
อืมข่อยว่าแล้วก็ทำบ่ค่ะ
อืม
ไว้ให้เพิ่นก่อน
อืม
เดี๋ยวมันเหี่ยวเพิ่น
มันจะใจมันนำพันกับนุ่มได้
อืมเที่ยวส่งมามาเที่ยว
โหแก่นบักใหญ่อันเพื่อเพื่อสิถากหมอกมันออกก็บ่แม่นง่ายเนาะ
เออ บ่มอน บ่มอนจัดมาให้
เออของไอ้มอนเอามาให้
เขาเฮ็ดเพิ่นว่ามากแต่ช่างเพิ่น
ไอ้เคยปลอมพี่น้องเอ้ยของฝาก
เขาก็แก่นคูนของเขาขยายแน่
เออ
มาให้ป้า
อืมเยอะเดียวข้อนบักง่ายมาเอามาบาขโลน
อืม
เออ
ทำ
อืม
เขาบาขหัว
อืมง่ายไรก็บ่แซ่บทำ
อันนี้ของเฮาเหรอจ้ะ
มันบ่ไหวพัน
นี่แซ่บเนาะ
ซ้ำนี่พอดี
เนาะ
ของเฮาแล้วกันเนาะ
อืม
อืมแม่นก็ว่า
ชาเขียวซะดอก
อืมเพิ่นมันมันแบบ
เดี๋ยวมันชาเขียว
คันใหญ่หลายกับมัน
ง่ายพออันมันดำ
มันแก่นโพดบ่ป้าหรือมันดำ
เครื่อง
มันดำ
อืมแก่ยายก็ดำไง
เออ
มันอันนั้น
อ่า
อืมข่อยก็บ่อยากเที่ยว
ก้อนใหญ่นะ
ๆบ่
มันดำ
บ่คักเนาะ
อืม
ว่าง่ายซ้ำนี่เนาะ
อืม
อืม
ขันดำเลย
เขาผู้มักดำพอเนาะ
อืมแล้วเขาก็
ผู้ชายเขามักดำ
อืม
เคี่ยว
อืม
ผู้ดำมาเค็มเลยละ
ผู้มากอันนี้นะห้วยนี่ได้เขาก็เคี่ยวบ่จักดำจัก
อืม
อืม
แดงคือว่าที่อันนี้นะปะทะ
<laughs>
แล้วคนกับปูนแดง
เฮานี่เนาะ
อ่า
เออ
อืม
จักเราอะจักอันใดแดงจักอันใดบ่แดงก็เราซื้อเราได้คูณเราเคี่ยวเราได้เราอะ
อืม
ว่าอันปะทะนะ
อ่า
จักอันใดแดงจักอันใดบ่แดงเราอะ
แล้วงานก็แย่งามกว่านี้
ผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ยของมักเพิ่น
แล้วอ่านก็คือแกงมาคำชอบ
ลูกหลานไปเมืองไปน่านบ่ได้หยังมาฝากก็ขอให้ได้อัน
เขาบ่แดง เจ้าหนูออกมาข้าเดี๋ยว
อืม
หมากกับสีเสียดก็ <laughs> มาฝากเพิ่นก็เพิ่นเพิ่นก็ดีใจแหละ
เออ
บ่ได้ข้าวต้มขนมมาฝากก็ย่าเพิ่นว่าเขาให้ได้แต่หมากกับสีเสียดมาฝากก็โอ้ยดีใจหลายแหละย่องอยู่เบิดปีพี่น้องเอ้ย
เออ
อันนี้ยาคือ
อืม
<laughs>
ใครลูกลายเอามาให้
อืม
ดีใจเนาะปะ
อืมดีใจ
ง่ายยิ่งในชื่อให้เรื่อย
เอาไป
อืม
ได้ข้าวต้มขนมเนี่ยบ่บ่ดีใจปานใดเพิ่นว่า
อืมหาเข่าเลย
แม่นของฝากผู้เฒ่าต้องแม่นหมากกับสีเสียดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าผู้เพิ่นปลูกไว้อยู่แล้วแต่ละอัน
อืม อืม
แต่ละคนถ้าคันเพิ่นเคี่ยวหั้นนะ
นี่ผู้ข้างผู้ก็ได้
มีข้างประจำของเพิ่นอยู่แล้ว
โอ้ข้างกับปักใหญ่
โดยป้าเพิ่นก็มีข้างประจำอยู่แล้ว
หักหมากมันเพ่งบ่อยากจับ
ผู้
อึดหมา
หัก เพ่งแง่สิซ้ำนี่ก็อีและแทงหนึ่ง
ชื่อ
อ่า
คือสิจับบาดนี่
มือว่านแม่กิน
เกี่ยวเข่าเสือจะเกี่ยว
มัน
ว่านแล้วก็
จะเกี่ยวบ่วะ
อืม
เอามาให้
หมากกระปลูกจนเป็นหมากเนาะปะ
อืมอี
อืม
หมากเขี้ยว
ก้อนปลูกกับอีเป็นโรคไอ้
อืม
เขามี
ของอีปลาพรเหรอ
โลกอยู่ไหน
โรคบ่หมากน้อย
ดกแล้วน้องดาว
มันยังน้อยอืมมันยังน้อย
ของเจ้าเนาะ อืม ใช่หมากแดง
มันใกล้จะพอเขี้ยวเลยแล้ว
แซ่บไปทั้งเงหมาหน่อย
อืม
โอ้ใจแดงเลยของเขา
อันผู้นี่ก็หลายหลายมีหลายชนิดเด้เนาะปะ
ผู้น้อยและผู้ขาว
ภูขาว
ภูขาวภูปลาเค็งก็มีนะเนาะเขาว่า
อืมปากเพ่งผู้คำใหญ่ก็มี
ภูคำ
อืม
โอ้หลายชนิดอยู่เด้พี่น้อง
หลาย
ผู้ดงก็มี
ผู้คือเขาว่าผู้ที่ใจผู้อีหยัง
ภูดงภูปักซีปะ
ของป้ามันผู้
อืม
ผู้บอกเซ่และแสบก
ดำ
อืม
ลัว
แซ่บบ่
อืม
ผู้เซ่และแสบกลัว้
โอ
ของอันข่อยนี่ผู้ขาว
อืม
ยังเชื่อแม่อี
ของป้าที่งา
อันนี้
เออ
ขาวแม่อีนี่นะ
ภูขาวเนาะ
มันชื่อเอามันชักหมอ
เพิ่นก็เอาออกจากข่อยแล้วนี่ผู้ตัวนี้
จักมันชื่อมายังวะ
เออมาเอาแนวน้ำเจ้า
เออเก็บ
อ
มาข้าง
ข้างเก็บของ
๋อ
นี่ว่ะ
เราก็ได้
อืม
อืม
บ่ชูเกี้ยงปลูก
อืมอืมแล้วปลูก
แล้วกู
มักปลูก
ได้ผู้หอด
อืม
อืม
ข้างมันง่ายเลยเด้
ยัง
เออ
ป้าเรียกโกงฮะ
เออ
อ่ะ
มันค่อยกาเดียวนี่ไง
บอกงามๆเลย
อืม
มักงามเนาะ
ว่าจะดับบ่ดับ
เป็นเดือนก็บ่ได้เกี่ยวเท่านึงนะ
เออ
<laughs>
อยากโป๊ก
เก็บขึ้นมาไว้อยู่
เก็บให้เรื่อยให้น้อย
เออสะออนเนาะปะ
เน่า
หมู่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
โอ้ย
มันงามแหละสะออน
เริ่มเริ่มแล้ว
เขาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานก็เก็บไป
แล้วก็เคี่ยวบ่แม่มาเริ่ม
เก่งมัน
โอ้ย
โอ้ยเก่งมัน
เอ อ
อืม
มาเก็บน้ำ
มันได้ไปแจกให้มันโลดฮะ
น้ำแห้งมันมา
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆ
เที่ยว
ถ้ามันอยากเที่ยวมันจะย่างงอกงอกงอกมาเอามันย่างเอาแล้ว
พี่น้องบอกไปสู่คู่สู่คนชั่วโมงสวรรค์ที่ติดตามพี่น้องเอ้ย เนาะแนวแซ่บผู้เฒ่า
เก็บอ้าวว่ามันจะเที่ยว
สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง
นั่น ให้บักช่วงตาย